ผมได้ทำคลิปซีรีส์ของฟรีเซอร์ไปตอนนี้มี สอง คลิปแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นคลิปที่ สาม วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องลูกน้องของฟรีเซอร์กันต่อครับ ส่วนใครสนใจคลิปล่างทั้งหมดของฟรีเซอร์หรือครอบครัวของฟรีเซอร์เนี่ยหาชมย้อนหลังกันได้ เพราะเราจะไม่พูดเนื้อหาซ้ำกันแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้จะว่าด้วยกองทัพกองกำลังของเขาว่าจะแข็งแกร่งสักแค่ไหน รับชมรับฟังกันได้เลย กลุ่มนี้มีชื่อว่า Freezer Elite ครับ หรือว่า Freezer Force นะครับ เป็นชื่อเท่ๆที่เปิดตัวมาพร้อมกับกองทัพชาวไซย่าที่เหลือรอด โดยเริ่มจากการส่งราดิสไปยังโลก แล้วก็ถือว่าเป็นหมุดหมายหนึ่งในภารกิจของฟรีเซอร์ด้วย ก็เพื่อตรวจสอบสถานะของดาวเคราะห์และตามตัวคาคารอตน้องชายของเขากลับมา อย่างไรก็ตามครับราดิสไม่ได้กล่าวถึงฟรีเซอร์ในตอนแรกนะ แต่เพียงอ้างว่าชาวไซย่าต้องรับผิดชอบต่อการทำลายดาวเคราะห์ต่างๆทั่วทั้งกาแล็กซี่ ส่วนนัปป้าและเบจิต้าครับก็เป็นผู้ดูแลของราดิสอีกทีหนึ่งนะครับจะปรากฏตัวขึ้นไม่นานหลังจากนั้นเพื่อโจมตีโลก ราดิสถูกพิกโกโลฆ่าครับ นัปป้าถูกโกคูซัดจนน่วมและโดนเบจิต้าฆ่าซะเอง ในขณะที่เบจิต้ารอดชีวิตกลับมาได้อย่างหวุดหวิดนะครับ จึงรีบไปตั้งหลักที่ฐานทัพ ซึ่งทำให้พวกเราที่เป็นผู้ชมเนี่ยได้รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของฟรีเซอร์เป็นครั้งแรก ถ้าตัวละครที่รายล้อมเขาอยู่ล่ะเป็นใครกันบ้างเราขอละชาวไซย่าไว้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวจะมีคลิปแยกออกมาเน้นๆเลย แต่ตอนนี้ครับมาพูดถึงพวกลูกน้องหรือว่าคนสนิทของฟรีเซอร์กันก่อน บอกเลยครับว่าฟรีเซอร์นี่เป็นเหมือน ซี อี โอ ที่ดูแลลูกน้องได้สุดยอดนะ แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เป็นผู้นำที่หลายคนเคารพ ถ้าไม่ได้ถูกหลอกใช้อะนะ เริ่มกันจากตำแหน่งด้านล่างสุดของแผนผังเลยนะครับ ก็จะเป็นพวกทีมรปภรักษาความปลอดภัยไม่มีชื่อรายตัวครับ แต่จะเรียกรวมกันว่า Freezer Honor Guard และนอกจากนี้ยังเป็นพวกลูกน้องที่รวมตัวกันอยู่นับร้อย เพราะฉะนั้นคนอย่างฟรีเซอร์เนี่ยไม่เคยเดินคนเดียวอยู่แล้ว ก็เป็นเหมือนคนดังที่ต้องมีบอดี้การ์ดมาดูแลตลอดเวลา ใน Dragon Ball Z The Movie Resurrection F ครับ ถึงหัวหน้าจะตายไปแล้วแต่ลูกน้องที่ยังเหลืออยู่จำนวนมากของอาณาจักรฟรีเซอร์ที่นำโดยซอเบตเนี่ยก็ได้ฟื้นคืนชีพฟรีเซอร์กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โจมตีโลกเพื่อแก้แค้นชาวไซย่าผู้ที่อยู่ในคำสั่งของซอเบตและฟรีเซอร์ก็ได้แก่ทหารชั้นแนวหน้าที่ชื่อว่าคิซามิและอาโกมะซึ่งต่อมากลายเป็นมือขวาของฟรีเซอร์ในอนิเมะภาคที่ดัดแปลงมาจากเรื่องนี้มาดูข้อมูลรายตัวสักเล็กน้อยครับ ชิซามิเนี่ยเป็นมนุษย์ต่างดาวสีแดง รูปร่างสูงยาวเข่าดีมีเขาสีน้ำตาลและจมูกสีน้ำตาล ดูจะเทอะทะไปหน่อย เขาสวมชุดเกราะพร้อมต่อสู้ และเป็นบอดี้การ์ดให้กับซอเบตมาก่อน ซึ่งซอเบตก็เป็นผู้บัญชาการคนใหม่ในช่วงที่ฟรีเซอร์ไม่อยู่ ส่วนทาโกมะตัวนี้แปลกหน่อยนะครับ เพราะมีข้อมูลว่าร่างที่ดีไซน์ไว้ในเวอร์ชันแรกจากคุณยามามุโร่ที่เป็นผู้ช่วยออกแบบตัวละครในเวอร์ชันแรกเนี่ยดูจะเป็นแบบนี้ แต่พอลงในเวอร์ชันของอาจารย์โทริยามะอากิระก็จะเป็นแบบนี้แทน เป็นตัวละครรูปร่างสูงผอมครับ ผิวสีม่วงหน้าตานิ่งๆ แล้วก็จงรักภักดีต่อกองทัพฟรีเซอร์มากๆ ซึ่งทั้งคู่เปิดตัวใน The Movie มาก่อนในการคืนชีพของฟรีเซอร์และมาปรากฏตัวยาวๆในภาคซูเปอร์ร่วมมือกับซอเบตวางแผนชุบชีวิตหัวหน้าใหญ่อย่างฟรีเซอร์กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อฟื้นฟูกองทัพ ว่ากันว่าทาโกมะนั้นแข็งแกร่งพอๆกับบอดี้การ์ดอย่างซาบอนและโดโดเลียเลยทีเดียวเชียว หรือเมื่อหลังฝึกเสร็จครับเขาได้ชื่อว่าเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งเบอร์หนึ่งของกองทัพฟรีเซอร์ไปแล้ว ซึ่งเมื่อทาโกมะพูดไม่เข้าหูฟรีเซอร์ในเรื่องชาวไซย่านะก็ถูกยิงพลังใส่ขาจนทุกข์ทรมาน ก่อนที่จะได้รับเลือกให้เป็นคู่ซ้อมของฟรีเซอร์ก่อนจะบุกโลก เมื่อเวลามาถึงแล้วครับก็ได้ใส่เกราะให้พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยแต่ก่อนอื่นเนี่ยรู้จักกับผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างซอเบตกันก่อนเขาเป็นคนที่จงรักภักดีกับฟรีเซอร์และอยู่กันมานานครับซอเบตเห็นว่าหัวหน้าตายไปเขาได้ขึ้นตำแหน่งมาก็จริงแต่ฝีมือแค่นี้มันจะไปทำอะไรได้ก็เลยอยู่นิ่งๆเป็นเงามืดในจักรวาลทิ้งอดีตอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรแต่เดี๋ยวก่อนเราจะเป็นแบบนี้ไปตลอดไม่ได้นะเราต้องเอาฟรีเซอร์กลับมาเขาจึงวางแผนและได้ดราก้อนบอลมาจากแก๊งปีลาฟครับเพื่อขอพรชุบชีวิตฟรีเซอร์การบุกโลกครั้งนี้ไม่ธรรมดานะเพราะว่าฟรีเซอร์เนี่ยขนทีมงานไปเต็มพิกัดตียานตรงมาที่โลกเช่าเหมาลำกองทัพของเขามาเป็นสิบไม่สิมาเป็นร้อยเป็นพันเลยมั้งเนี่ยละลานตาไปหมดส่วนพวกนักรบแซดก็ต้านกันเต็มที่ครับคิซามิได้ลงมือปะทะกับโกฮังก่อนแต่เขาก็ดันถูกทาโกมะฉวยโอกาสยิงพลังใส่ที่ด้านหลังทะลุร่างไปทั้งสองคนพร้อมกันเลยนะฮะเพราะว่าหมั่นไส้เจ้าชิซามิมาอยู่แล้วชิซามิตายไปส่วนโกฮังเนี่ยได้ถั่วเซียนช่วยเอาไว้ส่วนทาโกมะครับกำลังต่อสู้กันอยู่ดีๆก็ดันไปเจอกบกินิวเข้าก็ไปเข้าแผนซะอีกนะฮะโดนสลับร่างตอนนี้เลยกลายเป็นกบไปไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงเหมือนกันส่วนซอเบตครับเวลาตายก็ตายง่ายเหลือเกินนะฮะยืนดูเขาสู้กันอยู่ดีๆเบจิต้าปัดพลัง Death Beam ของฟรีเซอร์ทะลุร่างซอเบตตายเฉยก็นี่แหละครับเป็นเหล่าทหารที่ขึ้นมาเป็นชั้นแนวหน้าของยุคดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับแต่ถ้าจะย้อนไปอีกสักนิดนึงก็จะมีในภาค Z ด้วยนะฮะชื่อว่าอาโบะและคาโดะเป็นทหารที่อยู่ระดับเดียวกับกองทัพกินิวครับแต่อยู่แค่ใน โอ วี เอ เป็นตอนพิเศษที่ทำมาเพื่อจุดประสงค์โดยเฉพาะไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักนะครับโดยจะเป็นเหตุการณ์หลังจบช่วงจอมมารบูซึ่งพวกเขาก็เป็นตัวละครที่คอยยึดดาวต่างๆเป็นมือเป็นเท้าให้ฟรีเซอร์ในยามที่งานล้นมือพวกเขาปรากฏตัวใน โอ วี เอ ภาคพิเศษครับ Dragon Ball The Return of Son Goku and Friends และก็ยังมีมังงะตอนพิเศษในชื่อเดียวกันว่ากันว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกับหน่วยรบพิเศษกินิวเลยแล้วก็ได้ออกตามล่าทาเบิลมาจนถึงโลกและปะทะกับนักรบแซดนอกจากนี้ยังมีทีมผู้ใต้บัญชาของคิงโคหรือของฟรีเซอร์ซึ่งตามข้อมูลบอกว่ามีทั้งหมด สิบหก คนโดยคิงโคจะเป็นคนคัดสรรมาเองกับมือเลยสมาชิกกลุ่มนี้เปิดตัวครั้งแรกครับหลังจากสิ้นสุดการต่อสู้บนดาวนาเมกซึ่งจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของฟรีเซอร์ต่อหน้าต่อตาซูเปอร์ไซยาโกคูคิงโคก็เลยนำกองทหารติดตัวไปด้วยเพื่อค้นหาฟรีเซอร์ในจักรวาลนะฮะซึ่งเชื่อว่าเขารอดชีวิตจากการระเบิดแล้วก็พาลูกชายกลับมารักษาตัวพร้อมประติดต่อร่างให้เป็นไซบอร์กขึ้นมาเมื่อฟรีเซอร์กลับมาในภาค Z ครับกองกำลังนี้ก็มารวมตัวอีกครั้งเพื่อสนับสนุนลูกพี่ใหญ่แต่ก็ไม่ได้มีรายชื่อออกมาว่าเป็นใครบ้างคนต่อมาครับอาจจะพอคุ้นหน้ากันอยู่นะก็คือคิวอี้จอมปากดีเป็นคู่แข่งคนสำคัญของเบจิต้าในช่วงแรกพลังของเขาก็ไม่น้อยนะฮะเพียงแค่ว่าช่วงที่ดาวนาเมกเนี่ยเกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่เบจิต้าก็พัฒนาไปหลายขั้นซึ่งก็เป็นเหตุผลให้เวลาต่อสู้กันจริงๆแล้วเบจิต้าก็โชว์พลังที่แท้จริงออกมาซัดเจ้าคิวอี้ตายไปง่ายๆแม้ว่าระดับพลังของเขาก็คือนักรบชั้นสูงนะแต่ตายเร็วจริงๆก็ดันไปพูดมากจนเบจิต้ามันแค้นยังไงล่ะซึ่งถามว่าปกติคิวอี้เก่งแค่ไหนถ้าตามคำอ้างอิงของซาบอนนะครับบอกว่าแกร่งกว่าเบจิต้าในครั้งสุดท้ายที่เจอกันซึ่งก็อาจจะนานมาแล้วก็เป็นไปได้และตอนนั้นระดับพลังของเบจิต้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่ หมื่นแปดพัน คิวอีก็น่าจะไม่ห่างกันมาก และเนื่องอย่างที่บอกไปครับเบจิต้าทำงานหนักบุกต่อสู้ยึดดาวต่างๆเป็นมือเป็นเท้าให้ฟรีเซอร์แต่มันได้บทเรียนมาจากโลกนะฮะได้พลังรักษาจนอัปเกรดไปเหนือกว่าคิวอีแล้วต่อมาเป็นคู่หูคนสนิทโดโดเรียและซาบอนครับเริ่มที่โดโดเรียกันก่อนนะเขาเป็นบอดี้การ์ดข้างกายทำภารกิจร่วมกับฟรีเซอร์มามากมายตัวอย่างเช่นในการรวบรวมดราก้อนบอลครับว่ากันว่าโดโดเรียทำงานมาตั้งแต่รุ่นคิงโคแล้วนะพอส่งไม้ต่อให้กับฟรีเซอร์เขายังคงรับใช้ตระกูลนี้อย่างต่อเนื่องใครอยากเห็นครอบครัวฟรีเซอร์ครับหาชมคลิปนี้ย้อนหลังได้เลยนะฮะจะแปะลิงก์เอาไว้ที่มุมจอและเนื่องจากพลังระดับสูงของเขาจึงกลายเป็นทหารคนสำคัญของกองทัพมาโดยตลอดและเป็นหนึ่งในสองคนสนิทที่ยืนเคียงข้างคู่อยู่กับซาบอนเขาทำตามคำสั่งของฟรีเซอร์อย่างไม่ปราณีครับลูกพี่ว่าไงก็ว่างั้นโดยเฉพาะในตอนกวาดล้างชาวนาเมกเพื่อหาดราก้อนบอลก็จัดการทั้งคนแก่เด็กและสตรีมีครรภ์เฮ้ยไม่เกี่ยวมีแค่คนแก่กับเด็กพอละแต่สุดท้ายครับมาตายเพราะว่าเบจิต้าเนี่ยแหละที่เพิ่มพลังขึ้นมาขณะที่อยู่บนดาวนาเมก คู่หูของเขาคือซาบอนครับหน้าตาท่าทางเจ้าสำอางหน่อยแต่จริงๆแล้วเป็นปีศาจที่แปลงร่างได้และเก็บพลังแท้จริงเอาไว้ตามประวัติแล้วครับซาบอนเป็นเจ้าชายที่มีร่างสัตว์ประหลาดถูกผนึกเอาไว้ในตัวหลายยุคหลายสมัยนะจึงเดาได้ว่าอายุของซาบอนเนี่ยก็ไม่น้อยแล้วแม้ว่าจะดูเกินจริงก็ตามจากคำบอกเล่าของฟรีเซอร์ใน Xenoverse ทู นะครับเขารักษาซาบอนให้มีชีวิตอยู่หลังจากการรุกรานดาวเคราะห์เพราะว่าเขาคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในเผ่าพันธุ์และเต็มใจเข้าร่วมกับกองทัพฟรีเซอร์เพื่อไขว่คว้าอำนาจเช่นเดียวกันกับโดโดเรียนะครับซาบอนเองก็ทำงานมาตั้งแต่ยุคคิงโคแล้วและมีภารกิจไล่ยึดดวงดาวต่างๆรวมถึงรวบรวมดราก้อนบอลในนาเมกซากาเขาสามารถเอาชนะเบจิต้าได้ครั้งหนึ่งด้วยร่างปีศาจนะครับแต่พอสู้กันอีกรอบก็พลาดท่าและถูกเบจิต้าสังหารไปส่วนต่อมาเป็นหน่วยรบพิเศษที่ไม่ได้ออกกันมาบ่อยๆนะครับแต่มาเฉพาะเหตุด่วนเหตุร้ายที่ต้องเรียกตัวกันมาช่วยเพราะว่านี่คือหน่วยรบกินิวเริ่มจากกรูโดะครับสมาชิกที่เข้าร่วมเป็นคนสุดท้ายของทีมในอดีตนั้นเบจิต้าชอบพูดจาดูถูกเหยียดหยามเขาจึงทำให้เกิดความแค้นในใจฝีมือเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่พลังจิตของกรูโดะเนี่ยอันตรายมากๆคือการหยุดเวลาชั่วขณะและควบคุมสิ่งของต่างๆได้ตามใจเพราะฉะนั้นครับกรูโดะจึงเหมือนกับหายตัวได้นะแต่จริงๆคือหยุดเวลาไว้ก็เคลื่อนที่นั่นเองหรือแม้แต่วิชาตรึงร่างครับที่เกือบสังหารทั้งคูริลินและโกฮังยังดีว่าเบจิต้าเนี่ยมาถึงเฉือนหัวหลุดกระเด็นไปเลยรีคูมนักสู้ขี้เล่นที่โดดเด่นด้านพละกำลังเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกของหน่วยรบที่มีบทบาทต่อสู้โดดเด่นมากในการต่อสู้เนี่ยเพราะว่าเขาได้ปะทะกับเบจิต้าเต็มๆนานหลาย อี พี หลังจากที่เบจิต้าเข้ามาร่วมการต่อสู้ก่อนที่โกคูจะมาถึงดาวนาเมกแล้วก็ใช้พลังอึดใจเดียวครับซัดรีคุมปางตายนั่นแสดงให้เห็นเลยนะครับว่ารีคุมเหนือกว่าเบจิต้าแต่พอเจอโกคูแล้วจอดก่อนที่ท้ายสุดจะโดนเบจิต้าฟื้นขึ้นมาสังหารไปบาตะผู้ได้รับฉายาว่าเร็วที่สุดในจักรวาลว่ากันว่าความลับเบื้องหลังความเร็วนี้คือแม่ดุเอาแล้วเกี่ยวยังไงล่ะเพราะว่าใช้ให้ทำงานบ้านซื้อกับข้าวเตรียมอาหารเย็นบาตะก็เลยต้องรีบๆทำให้เสร็จทันเวลาเลยได้พลังความรวดเร็วมาจากตรงนี้นี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะมีข้อมูลแบบนี้จริงๆนั่นแหละครับบาตะก็โชว์ฟอร์มโหดบินตามเก็บดราก้อนบอลที่เบจิต้าโยนทิ้งไปไกลหลายกิโลเมตรเพียงแค่เสี้ยววินาทีก็กลับมาได้แล้วแต่บทบาทการต่อสู้ไม่ค่อยเยอะครับถูกโกคูซัดจนหมอบแล้วก็มีเบจิต้ามาสังหารซ้ำให้สิ้นซากจิสึหรือจีสเขาเป็นคนที่ยืนเคียงคู่กับกินิวได้นานที่สุดแล้วครับว่าง่ายก็คือยังรอดชีวิตอยู่นั่นแหละจนแม่ทัพกินิวได้สลับร่างกับโกคูจีสก็ยืนบวกอยู่ห่างๆครับแต่สุดท้ายเขาก็ถูกเบจิต้าเนี่ยท้าไปต่อสู้แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อเห็นว่ากินิวในร่างโกคูนั้นไม่สามารถดึงพลังมาใช้ได้ถึงขั้นครับจีสก็เลยกลายเป็นเหยื่อให้เบจิต้าอีกคนหนึ่งนะถูกสังหารไป ร่างระเบิดเป็นเถ้าธุลี และคนสุดท้ายครับแม่ทัพกินิวหรือกัปตันกินิวหัวหน้าหน่วยและเป็นนักรบชั้นสูงในกองทัพฟรีเซอร์ถึงจะดูบ้าๆบอๆหน่อยแต่ทำงานจริงจังมากความแข็งแกร่งของเขาเหนือกว่านักรบคนใดๆในกองทัพและยังมีพลังความสามารถในการสลับร่างที่ทำเอาโกคูเนี่ยต้องปวดหัวมาแล้วโกคูไม่ห่วงเท่าไหร่ห่วงจีจี้มากกว่าแต่มันก็มีข้อเสียอยู่นะครับคือร่างใหม่จะไม่สามารถดึงพลังได้เต็มที่เขาก็เลยถูกคูริลินและโกฮังรุมต้อนไปจนสุดท้ายก็ไปเอาร่างเบจิต้าแต่พลาดครับจังหวะที่เปลี่ยนกันเนี่ยกลายเป็นกบซะได้ซึ่งกบกินิวก็เป็นตัวละครที่แอบแฝงไปเรื่อยๆนะฮะและจะหาโอกาสรอคอยกลับเป็นคนอีกครั้งหนึ่งและจะปรากฏตัวไปในฉากต่างๆในอนิเมะครับแบบที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตจนสุดท้ายมาถึงภาคซูเปอร์ครับที่ฟรีเซอร์คืนชีพขึ้นมากบกินิวก็ออกอุบายจนได้ร่างของทาโกมะมาใช้และสุดท้ายถูกเบจิต้าสังหารไปในภาคนี้นี่เองนอกจากนี้ครับกองทัพของฟรีเซอร์ก็ยังมีชาวไซย่าอยู่ด้วยอย่างที่บอกไปนะฮะแต่ชาวไซย่ามันเยอะมากจนแยกได้อีกคลิปหนึ่งผมก็เลยขอเก็บข้อมูลเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาปนกันมั่วไปหมดนะฮะก็รอติดตามกันได้สำหรับคลิปต่อๆไปในเรื่องราวของ Dragon Ball ครับที่ช่องนี้เลย Watch Them All ของพวกเราหากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้และกดติดตามครับเพื่อรับชมสาระการ์ตูนมากมายวันนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ